ห้ามเปิดตู้เสื้อผ้าตอนตีสี่ คุณเคยตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก แล้วรู้สึกเหมือน ห้องมันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวไหม หลายวัฒนธรรมในเอเชีย โดยเฉพาะไต้หวัน มีความเชื่อหนึ่งที่ฟังดูแปลก แต่คนเก่าแก่ยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริงหลายครั้ง ความเชื่อนั้นคือ ห้ามเปิดตู้เสื้อผ้าตอนตีสี่เด็ดขาด คนโบราณเชื่อว่า ตีสี่คือเวลาที่มิติมนุษย์กับมิติวิญญาณซ้อนทับกัน ไม่ใช่เหมือนตีสามที่วิญญาณเดินผ่าน แต่เป็นช่วงเวลาที่ช่องว่างระหว่างโลกทั้งสอง เปิดกว้างที่สุด ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีของตีสี่ สิ่งที่เราเรียกว่าเงา ความมืดหรือความว่างเปล่า อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิดอีกต่อไป และตู้เสื้อผ้า คือพื้นที่ปิดทึบหนึ่งเดียวในห้อง ที่ความมืดด้านในเข้มที่สุด จนกลายเป็นช่องทางให้สิ่งที่อยู่อีกมิติใช้เดินผ่านได้ คนโบราณให้เหตุผลไว้หลายอย่าง เพราะตู้เสื้อผ้ามักเป็นมุมที่เราไม่ค่อยแตะ ภายในมักมีเสื้อผ้าซ้อนกัน มีเงาซับซ้อนหลายชั้น และที่สำคัญ มันเป็นที่ที่เสียงเบาๆสามารถดังออกมาได้โดยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร บางคนเล่าว่า ตอนตีสี่ถ้าเผลอลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลับได้ยินเหมือนเสียงนิ้วเคาะจากด้านในตู้เสื้อผ้า ช้าๆเป็นจังหวะ เหมือนมีใครกำลังรอให้เปิด มีเรื่องเล่าหนึ่งที่เล่ากันบ่อยที่สุด หญิงสาวคนหนึ่ง ตื่นขึ้นมาตอนตีสี่เพราะได้ยินเสียงเหมือนเสื้อผ้าถูไถในตู้ เธอนึกว่าแมวหลุดเข้าไป จึงเดินไปเปิดตู้โดยไม่ทันคิดอะไร ทันทีที่เปิด เธอไม่เจอแมว ไม่เจอเสื้อผ้าหล่น แต่เจอคนคนหนึ่งยืนอยู่ด้านใน คนที่ไม่มีหน้า ไม่มีรายละเอียดบนใบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ยืนหันหน้าตรงมาที่เธอ เหมือนรออยู่ก่อนแล้ว เธอเล่าว่า ทันทีที่ขาเธอก้าวถอย ประตูตู้เสื้อผ้าก็ปิดเองเสียงดัง และเมื่อเปิดดูอีกที ความว่างเปล่าก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่าง เดินไปมาในห้องทุกคืน ผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้เสมอว่า ถ้าตื่นมาตอนตีสี่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด อย่ามองตรงไปที่ตู้เสื้อผ้า อย่าเข้าใกล้ และอย่าเปิดเด็ดขาด เพราะบางครั้งมันอาจไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้น แต่บางครั้งมันอาจมีบางอย่างอยู่ในนั้นนานแล้ว แค่รอให้เราเปิดออก ดังนั้น คืนนี้ ถ้าคุณเผลอตื่นมาตีสี่แล้วได้ยินเสียงเบาๆจากตู้เสื้อผ้าในห้องคุณจำไว้ว่า บางครั้งการไม่เปิด คือการช่วยตัวเองจากสิ่งที่คุณไม่ควรเห็น